สวัสดีครับผม ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดี PFC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผม ในคลิปนี้เป็นปลาลูกนอกขนาด 18-20 เซนนะครับจำนวนทั้งหมด 53 ตัวด้วยกันนะครับผม เป็นปลาลวดลาย pattern น่ารักสีจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับพี่ๆ FC นะครับที่ทำบ่อใหม่หรือชอบสายขุนหัดดูการพัฒนาปลาของแต่ละตัวนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่า PPFC ท่านไหนที่กำลังทำบ่อใหม่นะครับผมรับรองครับชุดนี้ยกไปเลี้ยงกันยาวๆครับผมไม่มีการคัดออกแน่นอนครับเพราะปลาทุกตัวมีลวดลายและสีสันที่สดใสครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม PFC ทุกท่านที่กำลังมองหาปลาสวยๆนะครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม กับเบอร์โทร 0655484833 นะครับผมเบอร์พร้อม ID Line นะครับผมสามารถแอดเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ยังไงวันนี้ ANC ปลาคาร์ฟก็ขอสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ